อะไรอ่ะ อ๋อต้องเอาบังแดดเหรอหรือไงใช่ไหม อ๋อต้องมีคนนึงคอยเลื่อนไปเราดันให้นารูโตะคุงเลื่อนโซ่ ไปไหนต่ออ๋อต้องไปตรงนู้นอ๋อไปลากไปยันนู่นเลยเตยโหแล้วน้ำแข็งเหลือแค่เนี้ยว่าจะไปถึงไหมอะ
เอาไม้มาวางไปมึงไปช่วยเขา
อ๋อถ้าเอาไม้
อ้าว ตัวคง
อ๋อเราต้องวางข้างเอาไม้วางข้างบนให้มันดีๆป้าเพื่อจะได้น้ำแข็งมันจะได้ไม่ละลาย
ใช่มันจะได้ไม่ละลาย
มึงกูจับไม้ไม่ได้อะ <laughs> นารูโตะ เอาไม้ลงไปข้างล่าง
เออ เออนารูโตะในฉลาดอ่ะ
เอ้ย
มึงไปช่วยเขาดันมึงไปช่วยเขาดันน้ำแข็งวะ
โอเคโอเคโอเค
จับสู้เขา
เฮ้ยนารูโตะในวางดีๆ ไปนะ สรุปคือนารูโตะบอกพักไอ้เหี้ย เฮ้ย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 หมา เฮ้ยเอ้ย โต
เฮีย Oh my god
เกือบดีแล้ว
นี่นะไม่เอ้ยกู เหี้ยกูเหี้ย ช่วยเราจะต่อกันเฮ้ย
เตยมึงทำน้ำแข็งเอียงอ่ะ
เออ
มึงทำน้ำแข็งเอียง
ว่าออกมาก่อนเราตกว่าออกมาก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น เออ เออสวย
มึง
เออสวย
โอเคเนี่ยสวยสวยโอเคมาดิ
นี่ เดี๋ยวต้องไปดึงอันนู้น
เดี๋ยวกูขอ เฮ้ยอย่าให้ไม้หลุดนะเตยเร็วเตยเร็ว
เดี๋ยวมึงก็ให้กูช่วยตบ
จับ
ไป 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 ไป
เฮ้ยไม้หลุดแล้วเตยมึงดึง ช้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาเอาให้ใครตกน้ำ
อย่างน้อยอย่างน้อยน้ำแข็งไม่ตกก็ไม่เป็นไรหรอก มึงมันจะได้จริงเหรอวะน้ำแข็งมันเหลือแค่นี้แล้วว่ะ
เฮ้ยนี่ถือว่าใหญ่แล้ว
Okay.
เออเอ้ยโอ๊ยไม่ได้ เออ โอ้โหไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย ไม่รู้จักทำลิฟทำเลิฟก็มาไงวะ มึงไปจับตรงนั้น
มึงกูจับมงจับไม้ไม่ค่อยดี <laughs> แต่มึงแข็งแรงจังอะ ใช่เหรอ มันจะขึ้นได้เหรอโตะ แน่ใจเหรอโตะ อึ๊บ แต่เรายก
ไงนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเอาเฮ้ยมันทำได้วะ แล้วตกอ่ะ แล้วตกอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า นี่ไงนี่ไงขึ้นมาขึ้นมา
ทำไม
ไอ้ยมึงหยิบมันมึงหยิบมันขึ้นมาหยิบมันขึ้นมา มึงหยิบมันขึ้นมามึงหยิบมันขึ้นมา
กูอยู่ เฮ้ยกูหล่นแล้วอะมึง
เรา มันฆ่าตัวตายมันฆ่าตัวตายเลยเหรอ
หรือว่าถ้าหล่นตรงนี้แล้วจะขึ้นข้างบน
ก็เมื่อกี้มัน อ๋องั้นก็ขึ้นด้วยอ่ะมัน save แล้วไง
อ๋อโอเคปะ